วันนี้ทางเราจะพามารู้จักกับเหล่าอสูรกายเงาที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่งให้เหลือแต่ความว่างเปล่าเนื้อหาในแฟ้มเอกสารนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ comic และอนิเมะทางเราขอแนะนำให้คุณผู้ฟังรับชมมาก่อนเพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังมากยิ่งขึ้นหรือถ้าผมออกเสียงตัวไหนผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าท่านใดพร้อมแล้วก็เชิญเข้ามา กับ KAGEWANI สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเล่าเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดทุกตัวที่ปรากฏออกมาในตอนนะครับงั้นเรามาเริ่มกับ ตอนที่ 1 โดบะที่เรื่องราวจะชี้ให้เห็นว่ามีกลุ่มอินฟูกำลังลงคลิปเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่เราดูก็รู้เลยว่านี่คือเนซี่โดยหัวข้อจะเขียนว่าทาเครุจับสัตว์อะไรได้ไม่รู้ความจริงแล้วมันเหมือนกับแก๊กสั้นๆจบภายในตอนแต่ถ้าใครอยากหาดูก็ไปหาชมกันได้นะครับโดยเจ้าตัวแรกนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีชื่อว่าอะไรแต่รูปลักษณ์ของมันก็เหมือนกับไดโนเสาร์คอยาวปากหน้ายื่นยาวจนดูคล้ายกับนกแต่มีฟันที่เรียงรายอยู่เต็มปากมีขนาดตัวที่ใหญ่ลำตัวเป็นสีดำน้ำเงินมี4ขานิ้วเท้ามีทั้งหมดข้างละ4นิ้วและมีดวงตาเป็นสีขาวหม่นจุดกำเนิดของตัวมันนั้นน่าจะเป็นจิ้งเหลนที่ได้กินเศษชิ้นส่วนของ KAGEWANI เข้าไปทำให้ตัวของมันนั้นเกิดการกลายพันธุ์และด้วยการที่ตัวของมันนั้นเป็นสัตว์กินเนื้อมันจึงมองมนุษย์อย่างเราเป็นอาหารหลักของมัน ตอนที่ 2 เฮียวกะอสูรกายตัวที่ 2 นั้นเราสามารถสังเกตได้เลยว่าตัวของมันนั้นน่าจะเป็นหมีที่อาศัยอยู่บนภูเขาหิมะแต่รูปลักษณ์ของมันนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงไปไม่มากเท่าไหร่ยกเว้นตรงบริเวณใบหน้าที่มีฟันแหลมคมและสเปะสปะกระจายอยู่ทั่วบริเวณปากจนดูคล้ายกับงาและยังมีขนตามตัวที่ยาวจนปิดบังดวงตาของมันแต่ก็มีดวงตาที่เป็นสีเขียวหม่นปนเทาในส่วนของขนก็จะเป็นสีขาวราวหิมะและมีแขนหน้าที่พัฒนาจนมีขนาดใหญ่มีการมองเห็นแบบอินฟราเรดที่สามารถหาตัวเหยื่อได้จากความร้อนอย่างที่เห็นวิธีเดียวที่จะรอดจากมันได้นั้นต้องทำให้อุณหภูมิร่างกายเย็นลงในระดับหนึ่งตัวของมันถึงจะหาเราไม่เจอเห็นอย่างนี้ตัวของมันนั้นก็ถูกไขว้เขวได้ง่ายจากเสียงที่อยู่รอบข้าง ตอนที่ 3 คิคัน อสูรกายที่ปรากฏตัวในตอนนี้ก็คือแมงกะพรุนที่รูปลักษณ์ของมันนั้นไม่ต่างจากเดิมมากนักยกเว้นขนาดตัวที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติและสามารถเคลื่อนไหวบนบกได้แต่ภายในตอนนี้เองก็มีสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวอยู่นั่นก็คือตัวของมันนั้นจะคอยเหยื่อที่เป็นสัตว์หรือมนุษย์ที่เข้ามาใกล้มันและรอจังหวะหลอมรวมกับตัวของมันโดยภายในเรื่องจะเผยว่าตัวของมันนั้นได้หลอมรวมกับมนุษย์ทำให้ยังมีจิตใต้สำนึกในการกระทำอะไรบางอย่างเช่นการกลับไปหาใครสักคนแต่แอดไม่รู้นะครับว่าถ้ามันหลอมรวมกับสัตว์อื่นนิสัยหรือจิตสำนึกของมันจะเป็นอย่างไร ภายในเรื่องยังทำให้เราเห็นอีกว่า โครงสร้างภายในมีการรวมกันของแขน และส่วนร่างกายของมนุษย์ อย่างกระดูกสันหลัง ที่กลายไปเป็นเหมือนส่วนลำตัว หรือหนวดที่ทอดยาวของแมงกะพรุนแล้วจริงๆแล้วแอดก็รู้สึกว่าสิ่งนี้มันทำให้ดูน่ากลัวมาก ในมุมมองของแอดนะ แล้วทุกคนเป็นกันหรือเปล่า ตอนที่ 4 โซเคียว อสุรกายตัวต่อมาก็คือเต่าที่ได้กินเศษเสี้ยว KAGEWANI เข้าไป โดยที่มันจะอาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำและการกินเงาเข้าไปนั้น ก็ทำให้ตัวของมันมีขนาดที่ใหญ่มาก ประมาณรถยนต์1คันได้ นอกจากขนาดแล้วก็มีส่วนหนามตามตัว ที่มีลักษณะแหลมคมที่กระจายอยู่ทั่ว รวมถึงกระดองอีกด้วย ในส่วนพละกำลังก็มีมากเช่นกัน โดยจะใช้กำลังแขนและกรงเล็บในการไต่หรือเกาะเพดานได้ ในส่วนแรงกัดนั้นก็มีมากพอที่จะทำให้ตัวของมนุษย์เรานั้นขาดครึ่งได้ ส่วนสีของมันนั้นน่าจะออกเป็นสีเทาดำ แต่ด้วยการที่ตัวของมันนั้นเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ก็ทำให้มันนั้นแพ้ต่ออาวุธประเภทไฟ และในตอนนี้ก็มีการบอกให้เราทราบว่ามันนั้นได้วางไข่เอาไว้อีกด้วย ตอนที่ 5 อิไซ ในตอนนี้สัตว์ที่ได้กินเข้าไปน่าจะเป็นกบหรือไม่ก็คางคก ที่ตัวของมันจะมีขนาดที่ใหญ่เช่นกัน แต่กลับมีตะปุ่มตะป่ำอยู่ที่หลัง ในส่วนดวงตาของมันนั้นเราจะมองไม่เห็น แต่อาจคาดเดาได้ว่าน่าจะเป็นสีดำ มีความสามารถในการพรางตัวให้กลมกลืนกับพื้นที่ต่างๆ ทำให้มันสามารถเข้าหาตัวเหยื่อได้ง่าย และทำให้เหยื่อเหล่านั้นไม่รู้ถึงภัยอันตรายที่เข้ามาถึงตัว เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเข้าถึงเหยื่อ มันจะทำการกัดเหยื่อ ก่อนที่ภายหลังจะกลืนเข้าไปทั้งตัว แม้จะหายตัวได้ แต่มันก็อ่อนแอกว่าตัวอื่นๆ ที่แอดได้กล่าวมา แต่ถึงกระนั้นมันก็มีพละกำลังที่มากถึงขนาดที่สามารถจับมนุษย์คนหนึ่งยกเข้าไปในปากมันได้ อีกอย่างตัวของมันต่อให้โดนปาสีใส่ก็สามารถลบให้กลับมากลมกลืนได้อย่างรวดเร็ว อีกสิ่งหนึ่งที่แอดคิดว่าดูเป็นจุดอ่อนของมันก็คือความอยากรู้อยากเห็น เช่นช่วงที่มันเข้าไปใกล้จุดต้มโอเด้งก็ทำให้การกลมกลืนของมันนั้นคลายออก ตอนที่ 6 ชินเอ็น อสูรกายที่ปรากฏตัวออกมาในตอนนี้จะแตกต่างและดูยากกว่าตัวอื่นๆ เนื่องด้วยรูปร่างของมันนั้นเหมือนกับมนุษย์ แต่มีขนาดใหญ่พอๆกับไคจูตัวหนึ่งเลย ตามส่วนต่างๆของร่างกายอย่างแขน ขาก็จะมีครีบที่น่าจะช่วยในการว่าย ในส่วนของดวงตาจะมีการเปล่งแสงออกเป็นสีแดง และนอกจากนี้ตัวของมันน่าจะมีการสื่อสารแบบคลื่นเสียงใต้ทะเล ที่คล้ายกับของเรือหรือเรดาร์ซึ่งสิ่งนี้เองอาจจะใกล้เคียงกับสัตว์จำพวกวาฬ หรือถ้าแหวกแนวหน่อยก็อาจจะเป็นปลาทะเลลึกที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน แล้วเข้ามากินเศษของ KAGEWANI ตอนที่ 7 คิซัน ตอนที่ 8 จิไต อสูรกายตัวต่อมานั้น จะเห็นเพียงแค่อวัยวะบางส่วนของมันเท่านั้น ที่มีลักษณะเหมือนก้ามปู โดยส่วนนี้ของมันจะมีความแข็งแรงและอันตรายมาก ถึงขนาดที่สามารถตัดของแข็งหรือเหล็กได้ ในส่วนสีจะออกเป็นโทนสีน้ำตาลดำ ร่างเต็มของมันนั้นพูดได้เลยว่าดูยากเอามากๆ เผื่อใครคิดว่าเป็นสัตว์อะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ แต่เมื่อเข้าตอนที่ 8 มันจะเผยตัวออกมาให้เราเห็น และนั่นเองก็ทำให้มันนั้นได้แสดงความสามารถอีกอย่างของมันออกมา โดยความสามารถนั้นก็คือการพรางตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมโดยรอบ โดยการปลอมเป็นอุโมงค์รถ ซึ่งความสามารถอาจจะเปลี่ยนได้เกือบทุกส่วนภายในร่างกายของมัน อย่างตอนที่มันได้ใช้ลิ้นแปลงเป็นมนุษย์ เพื่อหลอกให้เหยื่อตายใจ และในตอนนี้ก็มีสัตว์ประหลาดอีกหนึ่งตัว ที่มีรูปร่างและการเคลื่อนไหวคล้ายแมงมุม โดยที่มันจะใช้ท่อที่ยื่นยาวออกมาในการดูดของเหลวออกจากเหยื่อที่เป็นอาหารของมัน และระหว่างช่องปากยังมีฟันที่แหลมคมอีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นตัวของมันก็ไม่สามารถปล่อยใยออกมาได้ และมันก็อาศัยอยู่ภายในร่างกายของเจ้าตัวใหญ่นี้ ซึ่งก็คล้ายกับปรสิต ตอนที่ 9 โควาคุ ส่วนเจ้าตัวนี้คือพืชที่ได้หลอมรวม หรืออาจจะเกิดจากเศษของ KAGEWANI ที่ตกเข้าไปในพืชกินแมลง ตัวของพวกมันจึงมีการเปลี่ยนแปลง และสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ จนกระทั่งมันได้เจอเหยื่อที่เป็นมนุษย์ จึงได้ทำการหลอมรวม หรืออาจจะเป็นการเลียนแบบร่างที่มันได้กินเข้าไป แต่ถึงอย่างนั้นมันก็กลับมีความทรงจำแต่ก็ขาดหายไปบางส่วน ในส่วนผิวของมันที่เป็นร่างมนุษย์ จะสามารถเปลี่ยนได้2สี คือผิวสีขาวปกติกับสีเขียวที่เป็นพืช ในส่วนของความสามารถก็คือ การควบคุมพืชต่างๆ ซึ่งก็รวมถึงความสามารถในการแพร่กระจาย หรือสร้างเถาวัลย์ออกมาได้ ในส่วนของตอนที่ 10 11 12 13 นี้แอดจะขอข้ามนะครับ เพราะมันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเจ้าตัวหลัก งั้นเรามาเริ่มในส่วนของซีซั่น2 ตอนที่ 14 ไทโด อสูรกายในตอนนี้มีรูปร่างคล้ายกับมอสแมน แถมตัวของมันยังดูยากอีกด้วย ไม่รู้ว่าเกิดจากตัวอะไร แต่แอดคิดว่ามันน่าจะเกิดจากนกจำพวกหนึ่ง หรือไม่ก็ค้างคาว แต่มันกลายพันธุ์จนไม่มีหัวที่ยื่นออกมา แต่ส่วนหัวมันนั้นกลับรวมเข้ากับร่างกายแทน มีดวงตาคู่หนึ่งที่ใหญ่และเป็นสีดำ มีปากอยู่ตรงกลางที่จะตั้งแนวตรง ถ้าสังเกตจะเห็นว่าใกล้ๆปากของมันนั้น มีขาที่คล้ายแมลงอยู่ด้วย มีขนตามส่วนต่างๆ มีฟันที่แหลมคมที่ใช้ในการโจมตีเหยื่อ อย่างในตอนนี้เองมันจะแสดงให้เห็นถึงวิธีการจู่โจมแบบกระโดด เข้าโจมตีก่อนที่จะทำการกิน หลังจากที่ตัวของมันนั้นกินอาหารเสร็จ ก็จะทำการขย้อนเอากระดูกออกมา เนื่องจากตัวของมันนั้นน่าจะไม่สามารถย่อยกระดูกหรือของที่แข็งได้ ในส่วนของความสามารถอื่นก็ยังไม่แน่ชัด แต่ที่แน่ๆ มันสามารถบินได้ รวมถึงการที่มันนั้นเข้าหาเหยื่อด้วยความเงียบ จนเหยื่อนั้นไม่ทันสังเกตเห็นตัวของมัน ตอนที่ 15 ซุยโก อสูรกายตัวต่อมานั้นน่าจะเป็นปลาหมึก หรือไม่ก็เป็นหอยงวงช้าง ที่ได้กินเศษชิ้นส่วนเข้าไป รูปร่างของมันมีขนาดที่ใหญ่ และสามารถขึ้นมาบนบกได้ มีหนวดขนาดเล็กถึงกลางรวมทั้งหมด 10 เส้น และเส้นยาว 2 เส้น ที่น่าจะใช้ในการล่าหรือจับเหยื่อ มีงาที่ยื่นออกมา 2 อัน และเปลือกหรือกระดองของมันจะมีจุดเด่นอยู่ตรงทางด้านขวาที่ดูยื่นแหลมผิดปกติ ต่างจากอีกฝั่งของมัน และดูเหมือนว่ากระดองหรือเปลือกของมันนั้นดูแข็งแรงเอามากๆ ส่วนสีของมันนั้นก็เป็นสีหม่นเทาๆดำๆ ยกเว้นกระดองหรือเปลือกที่ดูเป็นสีน้ำตาล ในส่วนของความสามารถมันนั้นสามารถปล่อยของเหลวที่มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรง อย่างในตอนนี้จะเห็นว่าทั้งมนุษย์และสิ่งของ หรือแม้แต่เหล็กที่โดนก็จะละลายในทันที ตอนที่ 16 ฮิกิ ตัวต่อมาจะสอดคล้องกับพิธีกรรมและความเชื่อของคนเมื่อก่อน ตอนนี้สำหรับผมแล้วทำให้นึกถึง Fatal Frame ที่สถานที่แห่งนี้ จะมีทางลับที่นำไปสู่ศาลเจ้า ที่ใช้ทำพิธีอยู่ข้างใต้ออนเซ็นและมีผู้คนจำนวนมากกำลังทำพิธีกรรมอยู่ และพิธีกรรมดังกล่าวจะเป็นการจับหญิงสาวที่ถูกหลอกให้มายังสถานที่แห่งนี้ แล้วจับสังเวยให้ท่านดารุมะ ซึ่งก็คือสัตว์ประหลาดในตอนนี้นี่เอง โดยตัวของมันนั้นจะมีขนาดตัวที่ใหญ่ ดูแล้วเหมือนเกิดมาจากสัตว์ประเภทหนู หรือสัตว์ฟันแทะที่อาศัยอยู่ใต้ดิน สังเกตได้จากรูปร่าง และจมูกของมันที่ดูเป็นจุดเด่นของสัตว์ชนิดนั้น หลังจากการกลายพันธุ์ สิ่งที่เปลี่ยนไปเลยก็คือรูปร่าง ที่บริเวณหลังดูเป็นผิวขรุขระ แขนขาที่เล็กจนดูรีดแห้ง การเคลื่อนไหวของมันนั้นช้าไม่รวดเร็ว แต่ทดแทนด้วยฟันจำนวนมากที่แหลมคมและสเปะสปะ นอกจากนี้ดวงตาของมันจะมีขนาดที่แตกต่างกัน เหมือนเป็นการกลายพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์ ตอนที่ 17 ชิเลน ตอนที่ 18 โชโตสึ และตอนที่ 22 เอจิคิ สัตว์ประหลาดตัวต่อมาที่ปรากฏภายในตอนนี้ก็คือ อาวุธชีวภาพที่ใช้ในสงคราม โดยที่จุดกำเนิดของมันนั้นจะเป็นอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นกระต่าย หนู ปลา หรือแม้แต่มนุษย์ ที่จะเกิดการกลายพันธุ์จนมีรูปร่างคล้ายสัตว์เลื้อยคลาน หรือที่เห็นก็เหมือนกับแรปเตอร์ แขนถูกเปลี่ยนให้เล็กลง และเหลือเพียงแค่ 2 นิ้ว สีตามลำตัวออกเป็นสีเทาเขียวหม่นๆ มีหางที่ยาว ดวงตาเป็นสีขาว และภายในปากเต็มไปด้วยฟันที่แหลมคม นอกจากลักษณะดังกล่าวแล้วยังมีจุดเด่นอีกอย่างของมัน นั่นก็คือส่วนหัวที่ดูใหญ่โต เหมือนเกิดจากการกลายพันธุ์ที่ผิดพลาด ตัวของพวกมันมักจะออกล่าในตอนกลางคืน และยังมีจุดอ่อนที่ชัดเจนอยู่ก็คือ การที่พวกมันไวต่อแสง และภายในตอนยังมีจ่าฝูงของมันอีกด้วย ซึ่งจะมีรูปร่างที่แตกต่างออกไปเล็กน้อย โดยจะมี 4 นิ้ว ผิวออกสีเขียวหม่นกว่า มีหนามแหลมที่เด่นชัดกว่าตัวก่อน ตัวจ่าฝูงจะไม่ค่อยโจมตีเหยื่อ แต่จะใช้ฝูงของมันในการโจมตีแทน ยกเว้นแต่ว่าถ้ามันเหลือตัวเดียวเท่านั้น จุดกำเนิดของพวกสัตว์กลายพันธุ์นี้ มาจากบริษัทซารุกะคุที่ต้องการพัฒนาอาวุธสงครามให้สูงยิ่งขึ้น โดยได้นำเอาเลือดหรือของเหลวสีดำจากสัตว์ทดลอง และตัวของนัมบะมาใช้ในการสร้าง เมื่อของเหลวสีดำนี้โดนใส่ศัตรูหรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตอื่นๆ ก็จะเกิดการกลายพันธุ์ทั้งหมด แต่พวกมันทั้งหมดนั้นก็จะมีรูปร่างคล้ายกับเจ้าตัวแรกนี้ แต่สำหรับแอดคิดว่าการเข้ากันได้ของเซลล์ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้มันสามารถดึงศักยภาพของมันออกมาได้เช่นกัน อย่างตัวละครที่ชื่อว่าโจจิฮอนมะก็กลายพันธุ์แต่ก็ยังคงใบหน้าส่วนหัวและสติของตัวเองเอาไว้ได้ รวมถึงการพูดคุยและตอบโต้ ซึ่งก็คล้ายกับ Resident Evil พวกตัวละครที่เข้ากับเชื้อบางอย่างได้ ก็จะมีการกลายพันธุ์แบบนี้เช่นกัน ตอนที่ 19 ชิซึเมะ สัตว์ประหลาดตัวต่อมาที่ปรากฏก็คืองู โดยจุดที่กลายพันธุ์ก็คือร่างกายที่มีขนาดใหญ่ และรูปร่างที่เปลี่ยนไป โดยตรงบริเวณผิวหนังจะโปร่งใสมากขึ้น ทำให้เห็นถึงสิ่งที่อยู่ภายในร่างกายของมัน ทั้งสิ่งที่มันกินไป หรือแม้แต่กระดูกของมันเอง แต่จากที่เห็นด้วยสายตา ผิวหนังส่วนบนจนถึงหัวของมันจะออกสีเทาหม่นๆ นอกจากนี้มันยังมีความสามารถในการปล่อยแสง ที่ทำให้เหยื่อที่มองมันนั้นเป็นอัมพาตจนไม่สามารถขยับตัวหนีไปไหนได้ ซึ่งก็คล้ายกับความสามารถของเมดูซ่าหรือพวกก่อกรแม้จะมีขนาดร่างกายที่ใหญ่โต และความสามารถที่ดูอันตราย แต่ก็กลับตายได้ง่ายๆ ด้วยกระสุนปืน ดูเหมือนว่าตัวของมันนั้นจะไม่ได้รับการเสริมความแข็งแกร่งเหมือนกับตัวอื่นๆ ตอนที่ 20 โคโดคุ ตัวต่อมาจะมีรูปร่างที่แปลกและดูยากสักหน่อยนะครับสำหรับแอดคิดว่ามันเหมือนกับเป็นแพะภูเขาที่ได้กินมันเข้าไป จนมีการกลายพันธุ์จากขนสีขาวหรือน้ำตาลกลายเป็นสีดำสนิท มีเขาที่งอกเพิ่มออกมาอีกหนึ่งคู่ และมีความก้าวร้าวมากขึ้น ในส่วนขนาดตัวของมันก็ไม่ได้ใหญ่โต แต่ก็เพิ่มขนาดขึ้นมาเล็กน้อย จากตอนแรกเป็นสัตว์ที่กินพืช ตอนนี้มันก็กลายพันธุ์เป็นสัตว์กินเนื้อที่ดูอันตราย และพร้อมเข้าหาเหยื่อที่โชคร้ายไปเจอมัน แต่พอดูแล้วมันก็เหมือนกับหมาป่าอยู่นะ ในส่วนของตอน 21 ผมขอข้ามไปก่อนนะครับ งั้นเรามาเริ่มในตอนที่ 23 มูมะ สัตว์ประหลาดตัวต่อมาที่ปรากฏนั้นแอดไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร แต่ถ้าให้เดาก็อาจจะเป็นแมลงบางชนิดที่กลายพันธุ์ แต่ดูก็คล้ายกับพวกหนอนอยู่นะ โดยที่มันนั้นสามารถเลียนแบบร่างกายของมนุษย์ได้ และเมื่อมันแสดงร่างที่แท้จริงออกมา มันจะเปลี่ยนแค่ส่วนหัว ให้มีลักษณะเหมือนหนอนทะเลทราย ที่ตรงปากจะดูแข็งแรงมาก และภายในยังมีฟันที่อยู่ตามมุมปากของมันอีกด้วย ในส่วนร่างมนุษย์ของมันยังคงสภาพเดิมเอาไว้ ไม่ได้เปลี่ยนจนหมด ทำให้ไม่รู้ว่าร่างจริงๆตรงส่วนท้ายของมันมีการกลายพันธุ์ยังไง ในส่วนของความสามารถนั้นที่โดดเด่นที่สุดก็คือ ความสามารถในการปลอมตัว ซึ่งก็คล้ายกับมนุษย์มาก แต่ก็น่าจะพูดไม่ได้ ทำให้ตัวของมันอาจจะถูกสังเกตได้จากความผิดปกตินี้ ในส่วนของความแข็งแกร่งก็เหมือนกับพวกสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการรับเสียงที่ดีเยี่ยม เพื่อระบุตำแหน่งของเหยื่อจากการได้ยิน และตัวสุดท้ายที่ปรากฏภายในเรื่องก็คือ KAGEWANI ตัวต้นเหตุของเรื่อง โดยที่เจ้า KAGEWANI จะมีลักษณะรูปร่างที่แปลกประหลาด ดูคล้ายกับจระเข้ผสมกับฉลาม ซึ่งตัวของมันนั้นจะเป็นสีดำ มีฟันที่แหลมคมช่วยในการสังหารเหยื่อ และตามส่วนต่างๆของมันยังมีหนามที่คม จนเหมือนใบมีดที่ใช้ในการโจมตีเหยื่ออีกด้วย ถ้าสังเกตดีๆจะพบว่าตัวของมันมีดวงตาอยู่เป็นจำนวนมาก พลังและความสามารถของมันนั้นถือว่าอันตรายและโกงมาก ตัวของมันจะเล่นงานเหยื่อที่ไม่ระวังตัว โดยจะทำการจู่โจมเข้าที่เงา ซึ่งก็ส่งผลทำให้เจ้าของเงานั้นได้ตายไปด้วย แถมมันยังมีความสามารถในการกระจายตัวของมันเอง ซึ่งน่าจะใช้ในการล่าเหยื่อ หรือใช้เพื่อช่วยหาอาหารจากหลายที่และเอามารวมกัน นอกจากพลังที่มหาศาลแล้ว ยังมีความเร็วที่น่ากลัวอีกด้วย โดยที่มันจะชอบเคลื่อนไหวช้าๆก่อนที่จะทำการเพิ่มความเร็วในการล่าทำให้เหยื่อเหล่านี้ตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวมันไม่ทัน ในส่วนจุดกำเนิดของมันนั้น เกิดจากศาสตร์ที่เรียกว่าโคโดคุหรือโคโดกุ โดยส่วนนี้แอดจะมาขยายให้ฟังในช่วงท้ายนะครับ เจ้าพิธีกรรมนี้จะใช้เพื่อจบสงครามที่ยาวนาน โดยจะนำเอาสัตว์ชนิดต่างๆ รวมเข้าไปอยู่ในที่เดียวกัน และให้กินกันเอง จนเมื่อเวลาได้ผ่านไป ก็จะเหลือสิ่งมีชีวิตที่รอดออกมาเพียงชนิดเดียว นั่นก็คือ KAGEWANI เพื่อที่จะใช้มันในการจบสงคราม แต่มันก็กลับไล่กินทั้งสองฝั่งแทน มันคือต้นเหตุที่ส่งผลทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เกิดการกลายพันธุ์ โดยตามเหตุการณ์ก็คือ ตัวของมันได้ถูกจัดการที่หมู่บ้านประมง แต่ด้วยการที่มันนั้นถูกเผาด้วยผ้า ก็ทำให้ชิ้นส่วนของมันหลุดลอยไปในอากาศ ก่อนที่จะกระจายและตกไปทั่วโลก นอกจากนี้สิ่งมีชีวิตที่ได้กินเศษของมันเข้าไป จนเกิดการกลายพันธุ์จะมีอายุขัยที่สั้น มีสติปัญญาต่ำ มีแค่สัญชาตญาณ แต่พวกเซลล์ที่แตกต่างกันก็จะมีการพัฒนาที่ต่างกันออกไป บางตัวก็มีการเปลี่ยนสี หรือการสะท้อนสี บางก็ปลอมตัวเพื่อล่อเหยื่อ และมันยังมีการตอบสนองต่ออีกตัวด้วย จึงทำให้พวกมันนั้นดูเหมือนจะดึงดูดเข้าหากันอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ตามเนื้อเรื่องยังมีการบอกอีกว่า เลือดของพวกสัตว์ประหลาดสามารถนำมารวมกันจนเกิดเป็นเงา ซึ่งภายในเรื่องนั้นจะมีรูปลักษณ์ที่เป็นทรงกลม และแอดก็คิดว่ามันก็คล้ายกับไข่ที่ให้กำเนิด KAGEWANI และตลอดทั้งเรื่องยังมีการพูดถึงการวิวัฒนาการ และนั่นก็หมายความว่าตัวของ KAGEWANI สามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆ จนมันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด และอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวของมันนั้นดูมีการพัฒนาก็คือ เมื่อมันได้กินมนุษย์เข้าไป มันกลับมีความทรงจำบางอย่างของมนุษย์เหลืออยู่ ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเศษเสี้ยวความทรงจำที่ยังคงเหลืออยู่ ในส่วนนี้แอดจะมาขยายเกี่ยวกับศาสตร์ที่เรียกว่าโคโดคุนะครับ โคโดกุหรือโคโดคุคือชื่อของศาสตร์มนต์ดำชนิดหนึ่งที่กระทำขึ้นเพื่อสาปแช่งและแก้แค้นศัตรู มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนก่อนจะแพร่หลายออกไป และปรากฏอยู่ในนิทานพื้นบ้าน หรือตามตำนานของประเทศญี่ปุ่น โคโดกุขึ้นชื่อในเรื่องของวิธีในการประกอบพิธีกรรมที่สามารถทำได้ง่าย ไม่ต้องมีพิธีอะไรมาก เพียงแค่จับสัตว์มีพิษต่างๆ เช่น แมงมุม แมงป่อง ตะขาบ หนอน งู และอื่นๆ จากนั้นก็นำสัตว์เหล่านั้นมาขังไว้ในภาชนะเช่น โถหรือไห หรืออาจจะเป็นภาชนะที่ปิดสนิท แล้วก็รอให้พวกมันฆ่ากันเอง จนในที่สุดก็เหลือสัตว์เพียงตัวเดียวที่รอดออกมา โดยสัตว์ที่รอดมานี้จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่อาจเรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแบบปกติได้อีกแล้ว จะเรียกว่ากลายเป็นแบบอสุรกายหรือปีศาจก็ได้ เนื่องจากเต็มไปด้วยจิตอาฆาตและความชั่วร้าย ซึ่งนั่นก็คือสัตว์ที่จะถูกนำมาประกอบพิธีกรรมโคโดกุเพื่อสาปแช่งศัตรู นอกจากนี้ในบางเวอร์ชั่นก็มีการนำเอาสัตว์ปกติเช่น หมา แมว จิ้งจอก ลิง หรือแม้แต่มนุษย์มาใช้ในพิธีนี้ด้วยเช่นกัน ก็จะเหมือนกับ KAGEWANI นี่เอง ซึ่งโคโดกุก็มีอานุภาพที่ค่อนข้างร้ายแรง เพราะนอกจากจะใช้ในการสังหารแล้ว ยังสามารถใช้ในการสาปแช่งทำให้อีกฝ่ายสูญเสียทรัพย์สิน หรือแม้แต่ชีวิตของผู้ที่ถูกวิชานี้ แต่ก็สามารถแก้ทางได้เช่นกัน เนื่องจากโคโดกุเป็นการใช้วิญญาณร้าย จึงเชื่อกันว่าอาจจะแพ้บทสวดทุกชนิด การใช้องเมียวจิ และผู้ใช้คำสาปหรือแม้แต่กระทั่งยัน และนี่จะเป็นเรื่องราว KAGEWANI ตามตำนานพื้นบ้านของญี่ปุ่นครับ KAGEWANI หรือ Shadow Shark ลักษณะตามตำนาน KAGEWANI จะคล้ายกับปลานักล่าขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในทะเลญี่ปุ่น นอกชายฝั่งจังหวัดชิมาเนะ ในส่วนพฤติกรรมของพวกมัน KAGEWANI จะอาศัยอยู่ในน้ำตื้น นอกชายฝั่งบริเวณโขดหินของทะเลญี่ปุ่น มันจะซ่อนตัวอยู่ใต้ผิวน้ำ โดยไม่ให้เหยื่อเห็น เมื่อเงาของคนตกกระทบลงบนผิวน้ำ ไม่ว่าจะเป็นใคร หรือคนที่ยืนอยู่บนหน้าผาที่มองเห็นทะเล KAGEWANI จะกินเงาของคนคนนั้นเข้าไปทันที และเมื่อมันได้กินเงาเข้าไป เจ้าของเงาก็จะหายไปด้วย และจะไม่มีวันปรากฏตัวอีกเลย หรือก็คือตายนั่นเอง เรามาดูต้นกำเนิดของมันกันครับ ปัจจุบันคำว่าวานิแปลว่าจระเข้แต่เดิมนั้นหมายถึงสัตว์ประหลาดในทะเลทุกชนิด ในนิทานพื้นบ้าน ฉลาม ปลาขนาดใหญ่ หรือแม้แต่มังกร ล้วนถูกเรียกว่าวานิ ดังนั้นจึงยากที่จะระบุได้ว่า KAGEWANI เดิมทีหมายถึงสัตว์ชนิดใด แต่เมื่อพิจารณาจากภาพต่างๆ และข้อมูลส่วนใหญ่แล้ว มีแนวโน้มว่าจะเป็นฉลามมากกว่า ตามตำนานเรื่องเล่า เมื่อนานมาแล้วใกล้กับเมืองโอดะ ชาวประมงสองคนออกทะเลในวันที่อากาศสงบ พวกเขาเอนตัวไปเหนือขอบเรือ และใช้กล้องส่องใต้น้ำเพื่อมองดูสิ่งที่อยู่ใต้ทะเล ทันใดนั้น ชาวประมงคนหนึ่งก็หายตัวไป โดยที่น้ำไม่กระเซ็นออกมาแม้แต่น้อย ชาวประมงอีกคนมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นตัวของเพื่อนเขาเลย เขาจึงกลับขึ้นฝั่งและนำคนค้นหา แต่ก็ไม่พบร่องรอยของชาวประมงที่หายตัวไป นั่นก็ทำให้ชาวบ้านต่างก็คิดและสรุปกันไปว่ามี KAGEWANI อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งของพวกเขา แต่ก็มีอีกเรื่องเล่าหนึ่งก็คือใกล้หมู่บ้านยูโนสึชาวประมงคนหนึ่ง พบกับ KAGEWANI ในทะเล สัตว์ประหลาดได้เข้าโจมตีเขา และกำลังจะกลืนกินเงา แต่ชาวประมงก็ได้รีบใช้ปืนยิงไปที่ KAGEWANI และเขาก็คิดว่าตัวของเขาเองรอดตายมาได้แล้ว จึงได้ตกปลาต่อและล่องเรือกลับบ้าน เมื่อเขามาถึงฝั่งและลงจากเรือเพียงไม่นาน ก็มีบางอย่างแหลมคมแทงเข้าไปที่เท้าของเขา จนเมื่อสังเกตเห็นก็พบว่านั่นคือกระดูกของ KAGEWANI เพียงไม่นานหลังจากนั้น ตัวของเขาก็เสียชีวิตทันที และนี่ก็คือ KAGEWANI จากเรื่องราวในตำนานและอนิเมะสำหรับแอดแล้วในฉบับอนิเมะช่วงซีซั่นแรกบรรยากาศและงานภาพบางตอนก็ทำให้นึกถึงยามิชิไบอนิเมะเรื่องนี้มีทั้งความสนุกและน่าค้นหาสัตว์ประหลาดต่างๆภายในเรื่องก็มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่ก็น่าเสียดายที่ภาค 2 แอดรู้สึกว่ามันจะดูเหมือนกับ Resident Evil เข้าไปเรื่อยๆ จนความสยองและความลึกลับในตอนแรกค่อยๆหายไปจนหมด และก็มีการทิ้งปมตอนท้ายเอาไว้ด้วยเพื่อมีซีซั่น 3 แต่ก็ดูจากยอดแล้วก็ไม่น่าจะมีสำหรับแอดจะชอบดีไซน์ของ KAGEWANI มาก ทั้งรูปร่างและการตีความ รวมถึงความสามารถของมัน แต่ถ้าไม่นับ KAGEWANI ก็คงเป็นตัวที่อยู่ใต้ทะเลลึก ที่ดูมีความน่าสนใจ แต่ก็ไม่ได้ปรากฏตัวให้พวกเราเห็นอีกเลย แล้วทุกคนล่ะครับ ชอบอะไรใน KAGEWANI กันบ้าง หรือใครเคยดูเรื่องนี้กันมา คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่ช่องเราจะมานำเสนอ ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ ขอบคุณครับ